สวัสดีค่ะพี่ๆ FC ทุกคนสวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องการ์ตูนสาวลาวใต้อีกแล้วเด้อ เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมค่ะ พี่ๆ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ๆ FC มากๆ เลยค่ะ ที่เข้ามาแบบสนับสนุนน้องนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆ เลยที่ดูจนแบบจบคลิปไปด้วยกันนะคะ วันนี้น้องก็จะมีเรื่องมาพูดคุยกันเกี่ยวกับ ก็คือไปบ้านแฟนมาเนาะ การที่ไปเห็นแถวอีสานมาก็คือได้อยู่ได้นานมากๆ ทุกคน คือลางาน 1 อาทิตย์อ่ะ โอ้โห คือนานมากนะสำหรับหนู ปกติมันจะลาได้ประมาณ 2 ถึง 3 หรือว่า 4-5 ประมาณนี้ใช่ไหมพี่ๆ แต่ว่า เดือนที่แล้วอ่ะ ลาเพิ่มได้เพราะว่า ที่โรงงานไม่ค่อยมีงานเท่าไหร่ก็เลยแบบ ตามนั้นแหละ แต่ถ้ามีงานก็คืออาจจะลาไม่ได้เยอะขนาดนี้นะคะ คือน้องจะพูดว่าการที่ไปบ้านเขาเนาะ บ้านแฟนอะทุกคน อีสานอะ <laughs> เราก็คิดแค่ว่า เออ มันเหมือนบ้านเราหรือเปล่า ที่จริงอะมันเหมือนเลยนะทุกคน มันคล้ายๆ กัน แต่บางสิ่งบางอย่างมันก็แบบ ไม่ได้คล้ายกันทุกตลอดนะ คือจะบอกว่า บางอย่างอะมันก็คล้าย แต่ว่าความสะดวกสบายแบบ เขาทันสมัยกว่านะคะ แล้วก็ การที่หนูไปเห็นทุกคน มันมีทั้งรถแบบมาเทดิน ถมดิน หรือว่าปาดดินนะคะ อันนี้สุดยอดมากๆ คือแบบมันเข้าถึงเลยทุกคน คือไม่ว่าจะแบบ คนจะอยู่แบบภาคเหนือภาคใต้ คือแบบ การพัฒนาเนาะ เขาเข้าถึงแล้วก็ทำอย่างทั่วถึงอะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางอะไรก็แล้วแต่นะคะ เขาดูแลแบบทั่วทุกจังหวัดอะ โอ้โห เก่งมาก อันนี้เก่งจริงๆ ทีแรกก็ไม่รู้เนาะว่า เขาแบบเอาดินมาจากไหน เขาก็มีแบบ เอาดินมาจากนี้จากนี้นะ ก็เขาก็มีของเขาเนาะ ก็มาเท ตอนนั้นอะจำได้ว่าเท 10 เที่ยวนะคะทุกคน ก็คือเยอะมากๆ แป๊บเดียวก็มาแล้วทุกคน การเทดินของเขานะ แป๊บเดียวก็มาแล้ว คือรวดเร็วทันใจมากๆ ประทับใจเอาจริงๆ มันก็ห่างจากตัวเมืองอยู่นะคะทุกคน คือก็ห่างไม่เยอะนะคะ แต่สามารถไปแป๊บเดียว แป๊บเดียวก็ถึงตัวเมืองแล้ว ก็คือคูขันนะคะ ตลาดคูขันในเมืองอะเนาะ ไม่ว่าจะกินน้ำอเมซอนอะไรก็แล้วแต่ ได้หมดนะคะ ถ้าอยากไปเซเว่นก็อยู่ในเมืองนะ <coughs> มันง่ายขนาดนี้ แต่ถ้าเป็นบ้านหนูไงก็คือ ต้องใช้เวลาทุกคน ต้องใช้เวลาหนึ่งเดินทางอีก โอ้ย ยากทุกคน ไม่ว่าจะอยู่ในเมือง เข้าเซเว่นก็ต้อง 1 วันอะ ขากลับขาไปอะ ใช้เวลา 1 วันพอดี แต่บ้านเขานี่เวลาอยากได้หยังเนาะก็ไปซื้อเอาเองอยู่ในเมือง เพราะว่ามันก็บ่ไกลหั้นนะทุกคน ตอนนั้นหนูกะไปเลือกของที่จะเฮ็ดบ้านเนาะ กะเลือกหลังคาหรือว่าแบบปูสาบจั่งใด เอาสีใดจั่งซี้นะทุกคน หนูก็ถามเขาเจ้าว่าไกลบ่ ไปเลือกอยู่กรุงเทพฯ พุ้นติ <laughs> เขาก็ว่าก็ใกล้ๆ นี้ ก็คือแบบอยู่ในแบบเมืองขุขันธ์นี่แป๊บเดียวทุกคน ไปเลือกก็มีครบทุกอย่างเลยทุกคน แบบมีหลังคา ไม่ว่าจะเป็นก่อสร้างแบบครบอะ แล้วก็หนูก็เผอิญไปเห็นเนาะ มันก็มีแบบ เขาเรียกหยังทุกคน แบบรถส่งไทยลาวอะ ทุกคน อุ้ย หมายถึงว่าส่งของจากไทยอะไปถึงลาวเนาะ คือแบบสุดยอดแฮง อิหยังก็ของไทย วัสดุก็ของไทยเนาะ ส่งออก ไม่ว่าจะเป็นแบบข้าวของการกินนะ เครื่องใช้อิหยังต่างๆ เนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เขาบ่ได้ส่งเฉพาะแค่ลาว เขาส่งแบบพม่าเนาะ ลาวทุกคน จะบอกว่าการส่งของเขานะ มันบ่แม่นมีแค่ประเทศลาวทุกคน ส่งหลายประเทศอยู่นะคะ ก็สุดยอดอีหลีแหละ อยู่ไสก็เข้าถึง และก็สินค้าเขา อุปกรณ์อิหยังการเฮ็ดเฮือน ทุกคนแบบว้าว เขาไม่ได้ก่อหิน เขาเรียกอะไรทุกคน มันจะเป็นแบบ อะไรวะ ทุกคน หนูก็นึกไม่ออก มันจะเป็นแบบสาบอะไรแดงๆ อะ มันจะเป็น เขาเรียกอะไรวะทุกคน จำไม่ได้แล้ว <laughs> แต่ว่าประเทศไทยเขาจะใส่ เขาจะแบบก้อนใหญ่ๆ เนาะ ทุกคน แล้วก็ก่อสาบ แต่ว่าหนูอะจะใส่แบบสีแดงอยู่อะนะ ก็ไปเลือกทั้งแบบหลังคาหรือว่าแบบ หนูก็เลือกไม่ถูกนะคะ เขาก็อธิบายให้ ให้เราเลือกสีเองอะ ตามใจเจ้าของบ้าน เจ้าของบ้านชอบสีแบบไหน เราก็เลือกสีแบบนั้นนะคะ ตอนนี้หนูก็กลับมากรุงเทพเป็นที่เรียบร้อย กลับมาวันอังคาร โอ้ ไม่ใช่ วันจันทร์นะคะ วันจันทร์นะคะ มาถึงก็กลับมาวันจันทร์นะคะ ออกจากนั้นประมาณ ประมาณบ่าย 2 นั่นแหละ ทุกคนมาถึงนี่ประมาณ 5 ทุ่มนะคะ ก็คือทำงานแล้วนะคะ คือหนูก็มีคลิปนำเสนอเยอะมากๆค่ะ ทุกคนอยากให้ได้ดูว่า แม้จะอยู่ภาคอีสาน แต่ประเทศไทยเขาทำถึงแน่นอน แล้วก็ทั่วถึงอ่ะ อันนี้ก็น่าอยู่มากๆ อยู่แล้วไม่ลำบากแน่นอนนะคะ ก็อยู่ได้นานจริงๆค่ะ แล้วก็หนูมีคลิปให้ดูนะคะ ต้นคลิปค่ะนะคะ พี่ๆก็อย่าลืมนะคะ ดูจบให้หน่อยนะคะ <laughs> โอเคเนาะ เดี๋ยวหนูพาไปดูคลิปพร้อมๆกันเลยค่ะพี่ๆนะคะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆ ไปก่อนนะคะ ดูคลิปก่อนนะคะพี่ๆ สวัสดีค่ะ
ทีนี้แม่บอกไม่พอ เอาเพิ่ม แต่ตรงนี้ยังไม่ได้ลง โอเค แล้ววันนี้มาสามคนใช่ไหม สุดท้ายใช่ไหม โอเค โอเค
โอ้ ລົດຖົມທີ່ມາສົ່ງເຂົ້າເຖິງທຸກຢ່າງເນາະ ເບິ່ງນະ. ໂອ້ ມາຖົມດິນບໍ່ທັນພໍ ກໍເລີຍເອົາມາຂົນອີກລອບ ມາຖົມອີກລອບ.